ครับสวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงทั้งช่อง Cat Mew Photo Club ผมพามาเบิงพี่น้อง เอ้ยผมพาพี่น้องมาเบิง <laughs> ผมพาพี่น้องมาเบิงอาชีพเปิดท้ายขายผลไม้นะครับ จริงๆเขาก็เป็น รถเล่นะครับ แต่ว่าเวลาเขา บ่ได้เล่เขาก็จิจอดเปิดท้ายนะครับ รูปแบบการเปิดท้ายแบบนี้ก็ บางเทื่อเขาก็ สามารถลงตลาดนัดได้พร้อมนะครับ ผมถือโอกาสถ่ายอยู่ข้างทางข้างถนนนี่แหละให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าถ้าเข้าตลาดนัดจะมีพวกเสียงเพลง ที่ติดลิขสิทธิ์เนาะผมก็บ่สามารถเอาลง YouTube ได้ นะครับ แต่ว่าถ้าไปตลาดนัดผมก็จะเฮ็ดประมาณนี้ล่ะนะครับ อ่ะพามาเบิ่งอุปกรณ์พี่น้องมันละชิวเถอะได้บัดนี้เพราะเฮามีหลังคาแล้ว อันนี้เป็น step ที่สองบ่แม่นการเริ่มต้นแล้วนะครับเริ่มมีการลงทุนหลังคา สำหรับพี่น้องที่ อยากเริ่มต้นใหม่กะ เฮ็ดตามคลิปเก่าๆเฮา นะครับ บ่ได้มีหลังคาคลิปเก่าๆเพราะว่าเฮาก็เพิ่งใส่มื้อนี้มื้อที่สองนึงนะครับ อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่งส้มมื้อที่สองนะครับก็สิเหลือ เหลือบ่หลายนะครับ กะบ่ถึงกับว่าเบิดเป็นเครื่อง ห้าร้อยโลน่ะจะเหลืออยู่ประมาณสามร้อยนะครับ ผมจะเน้นวิธีการใส่ถุงถุงละร้อยนะครับบ่ว่าจะเข้าตลาดหรือว่าจะเล่ นะครับใส่ถุงไว้เลย ถุงละร้อยส่วนลูกค้าที่ จะเลือกก็ให้เลือกได้นะครับ สาเหตุที่ใส่ถุงนี่เพื่อให้ลูกค้านะครับเขานึกออกว่าสามโลหนึ่งร้อยบาทนี่ ปริมาณได้ประมาณประมาณใดนะครับได้ปริมาณหน่อยหรือหลาย อ่ะ ส่ำใดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ตั้งแต่มีโควิดมานี่ลูกค้าการซื้อของลูกค้าเนี่ยครับเวลาเขาจอดตลาดหรือว่าจอดริมถนนเนี่ยลูกค้าจะบ่อยากอยู่กับ พ่อค้าแม่ค้าโดนดอกนะครับแฮงเร็วแฮงดี นะครับย่างเข้ามาส้มหนึ่งร้อยส้มหนึ่งร้อยนะครับ ส้มหนึ่งร้อยจังซี่นะครับเขาก็ยกถุงให้เลย นะครับอาจจะมีการยกจากถุงมาใส่ตาซังเพื่อให้ลูกค้าเช็คด้วยสายตาอีกเทื่อนึง ว่ามันถึงสามโลเป๊ะๆนะครับ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับยกมาตั้งแต่สั่งจักเสียเวลาจักนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่พฤติกรรมการซื้อของลูกค้าก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีลูกค้าบางคนจะเอาไปวัดไปว่านะครับอยากเลือกอยากหยังเขาก็บ่ได้ว่านะครับเลือกเขาก็หยิบถุงให้นะครับก็ให้ลูกค้าเลือก นะครับอันนี้คือตามประสบการณ์ที่เขาขายมา ลูกค้าบางคนก็เจ้าก็ฟ้าวเนาะฟ้าวบ่อยากบ่อยากอยู่โดนนะครับมั่นใจร้านอยู่แล้วว่าร้านก็ ขัดหน่วยงามๆอยู่แล้วใส่ถุง นะครับก็เอายกถุงเลยถุงละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทไปเลยนะครับ ก็เลือกก็ได้ใส่ถุงนะครับต้องใส่ถุงน้ำ ถุงที่เฮาเลือกใส่ก็จะเป็นฮีโร่ ยี่ห้ออื่นมันมันก็บ่มันก็ใสก็มีหลายยี่ห้อ แต่ว่าถุงไฮโซนี่ถุงฮีโร่ ถุงใสก็ว่าได้เนาะ ก็แนะนำเป็นยี่ห้อนี้ล่ะผมใส่แปดคูณสิบหกนะครับ ใส่สามโล นะครับสบายๆเลยล่ะ นี่นะครับ รูปแบบการขายของเขา เปลี่ยนไปนิดหน่อยจริงๆแล้วมันเบิดหน้าฝนแล้วพี่น้องใส่เป็นโฮมเหมือนคลิปเก่าๆเฮาก็ได้จะได้บ่ต้องติดหลังคาแต่ว่าสเต็ป ที่สอง นะครับเริ่มเอาจริงแล้วก็ว่าได้นะครับการมีหลังคานี่จะบอกว่ามันสะดวก เออเล่าเนี่ยจักหน่อยก่อนที่ผมจะมาจอดนี่ผมไปแวะกินข้าวแล้วผมก็ ไปเข้าห้องน้ำอยู่ปตทนะครับด้วยความที่เฮามีหลังคาเนี่ยเฮาก็เปิดถ่ายเลย เข้าห้องน้ำอยู่เฮาก็เปิดถ่ายไว้นะครับก็มีลูกค้าที่มา ใส่บริการปั๊มน้ำมันนะครับเพิ่นก็ย่างเขามาซื้อได้แบบเขามาซื้อได้เหมือนเฮาตั้งร้านเลยทั้งที่เฮาก็บ่ได้ตั้งร้านนะครับ เฮาแค่ไปจอดเข้าห้องน้ำเฮาก็ได้ขายแหละ นะครับ ก็เฮ็ดให้สะดวกสำหรับช่วงเช้านี่ก็ ขี่ผ่านศูนย์ราชการ ธกสนะครับหรือว่าคลินิก นะครับคันเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ คลินิกใดดังๆนี่สิมักมี ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าเขาเจ้าไปใช้บริการนำคลินิกนี่เฮาก็จอดนะครับ จอดซึ่งอันนี้มื้อนี้เฮาไป ทดลองมาแล้วก็ลูกค้าบ่หลายมันเป็นวันธรรมดานะครับมื้อนี้คลินิกแต่ว่าเฮาเลาะ ช่วงเช้าเลาะ นะครับ เป็นทางที่เฮามาจอดขายดีล่ะนะครับ ก็คือแทนที่จะขี่มารวดเดียวเพื่อมาขายเขาก็เลาะมานำทางนะครับก็ปิดยอดไปประมาณ สองพัน กว่าบาท สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ไปจอดอยู่ปั๊มน้ำมันก็ได้ไม่อีกสองร้อย นะครับ แล้วก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะว่าเฮารูปแบบการขายเฮาเฮ็ดแบบใดนะครับรูปแบบการขายก็สิประมาณนี้ นะครับผม ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่ว่าจะเป็นคลิปใหม่คลิปเก่าของทีมงานพรมแดงเฮานี่ล่ะนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับพี่น้องที่อยากค้าขายนะครับหรือว่ามองหาอาชีพหรือว่าเบิ่งเบิ่งไว้ก่อน นะครับหรือว่าเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ นี่พี่น้องป้ายไม้เฮา ทีมงานพรมแดง พวนแล้วสีงามๆครับป้าย นี่นะครับ คันสนใจป้ายหรือว่าสปอร์ต โฆษณาสปอร์ตโฆษณาบ่บ่ได้เปิดตัวอย่างให้เบิ่งคันอยากเบิ่งตัวอย่างก็ทักเฟซมาเดี๋ยวผมส่งตัวอย่างให้ นะครับเปิดตัวอย่างบ่ได้มันมีเพลงติดลิขสิทธิ์ นะครับ กะทักเข้ามาได้ นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้คันสนใจนะครับเพื่อพี่น้องมีคอกเหล็กอยู่แล้วก็ติดใส่คอกเหล็ก นะครับช่วงนี้ก็ส้มเขียวหวานยาวจนถึงเมษาเลยนะครับ เอ่อส่วนเลยเมษาไปแล้วก็สิ้นเดือนเมษาเลยล่ะที่เขาจะขายส้มกันนะครับเลยไปแล้วก็เบิ่งสถานการณ์อีกเทื่อนึง ว่าหมากหยังสิเป็นตะขายนะครับอาจจะเป็นบกม่วงน้ำดอกไม้ ว่าทีมงานพรมแดงเฮาว่างสเต็ปการขายไว้ประมาณนั้น นะครับ นี่พี่น้องหลังคาใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมนะครับจอดง่าย ขายดี นะครับโชคๆมันๆนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ